สังฆาธิการทุกรูป ขอเจริญพรบรรดาญาติโยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นางสาวปนารัตน์ ปุรพัฒพงศ์ประธานเจ้าภาพ ตลอดถึงบรรดา ญาติโยม ผู้ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพหรือรองประธานหลัก ไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้ เพราะว่าถ้าไปเอ่ยนามเจ้าภาพวันนี้ก็คงจะไม่ได้พูดอะไร เพราะว่ามีจำนวนมาก ซึ่งในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคล แก่พวกเราทุกคน หรือเป็นสิริมงคลแก่ วัดวิชัยยาราม โดยมีพระอธิการยศพร จันทสีโล เป็นเจ้าอาวาส แต่เมื่อกี้นี้ก็ได้สนทนากัน พระอธิการยศพรจันทสีโล อายุหกสิบเอ็ดปี เก้าพรรษา เป็นหลวงตาเมียป๋ามาบวช นี่สำคัญในตรงนี้เลยเนี่ย หลวงตาเมียป๋ามาบวชบ้านเฮา ก็เป็นป๋าเมียมาบวชได้เมียป๋าจึงมาบวชเห็นไหม เออ ได้มีโอกาส มาเป็นผู้นำในทางวัดวิชัยยาราม คือ ก่อสร้างโรงอุโบสถหลังใหม่ แต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยโยมฟังให้ดี เวลาหลวงพ่อพูดเนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญเนี่ย มีโอกาสนำบรรดาญาติโยม ที่มีศรัทธาความเชื่อพระความเลื่อมใส ในทางพระพุทธศาสนา สร้างโรงอุโบสถ ขึ้นหนึ่งหลัง แต่ว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อย เมื่อกี้นี้ก็ คุยกันอยู่ เรื่องโรงอุโบสถ มองไปเห็น แท่นพระประธานองค์ใหญ่เนี่ย หลวงพ่อก็เลยสีคัดคัดหลวงพ่ออยู่แท่นพระประธานใหญ่นี่ก็ได้ เพราะว่า พระประธานที่เรากำลังหล่ออยู่ในขณะนี้ จะนำไปประดิษฐานเอาไว้ ในโรงอุโบสถ แต่ว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก พระประธานนี้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกองค์พระประธาน เพราะว่าที่วัดของหลวงพ่อเนี่ย อุโบสถหลังแรก อดีตเจ้าวาดก็คือหลวงปู่อุปดิษฐ์สารคุณ เป็นคนบ้านสร้างแซงนี่แหละเป็นสร้างเอาไว้เนี่ยเนาะ ปรากฏว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วก็สร้างไม่ถาวร หลวงพ่อสังเกตดูหลวงพ่อมาอยู่ ได้ประมาณสิบกว่าปีเนี่ย อุโบสถหลังนี้ไม่มีญาติโยมเดินไปกราบไปไหว้ เพราะว่าประตูโบสถ์อยู่ทิศตะวันออก ขี่ข้ามยางไปกราบ ที่ว่าไม่ถาวรก็คือ ฝ้าเพดานเนี่ย เอาไม้อัดไปตี นกพิราบไปขี่ใส่ เน้นขึ้นไปทำความสะอาดผ้าเน้นพังลง ขี่นกพิราบประมาณจักหงรถ ตกลงมาจากฟ้าเน้นบ่เป็นหยังปลอดภัยเพราะอาศัยขี้นก เนี่ย ฟังให้ดีไม่ออกนี่ว่าผมฟัง ทีนี้ ในกรณี องค์พระประธานหันหน้าไปทางทิศตะวันออก หลวงพ่อรู้จักแน่นอน หรือว่าหลวงพ่อกระเทศเรื่องนี้ล่ะ หลวงพ่อไม่ได้ไปเน้นหนักในเรื่อง ศีลปตปรามาส การลูบคำจับต้องศีลวัตรจริตประเพณีที่นำสืบทอดกันมาโดยไม่มีเหตุผล ถ้าเข้าใจไม่ไม่ถูก ก็เป็นศีลปตปรามาส คือผิดพูดง่ายพูดนั่น เพราะฉะนั้นที่วัดหลวงพ่อก็เลย หันหน้าพระประธานไปทางทิศตะวันตก บอกฟังกูไหนหลวงพ่อเนี่ย เหตุผลหันหน้าพระประธานไปทิศตะวันตกเพราะว่าประตูคนเข้าวัดมากๆอยู่ทิศตะวันตก พอคนเข้ามาก็หันหน้าไปดูหน้าพระประธานพระพุทธรูปนางเมืองมีออกไม่ปัดอยู่ในหน้านั่นน่ะ อันนี้ประธานหลังใส่แม่ออก หลวงพ่อเลยว่าพอดี นี่ก็สังเกตดูตลอดพอหันหน้าพระประธานไปทางทิศตะวันตก มันใกล้ถนนบางปีก็เห็นโยมมาจาก ต่างจังหวัดมาจอดรถเอาไว้ ข้างกำแพงวัดเข้าไปกราบพระในโบสถ์ เพราะมันไปง่าย อันนี้ก็ไม่ออกมันสั่งแซงมาที่กระเตโค้งไปบู๊นเนาะ แต่ว่าเป็นอย่างดอกบ่ซื้อนี่ลานี่ก็ได้ เอนี่หลวงพ่อก็ให้ให้แนวคิดกับ หลวงตายศพรเจ้าอาวาส อันที่สองโบสถ์หลังนี้ โยมจะไปด้วยนะที่พูดเนี่ยนะ เพราะว่าหลวงหลวงตาเจ้าอาวาสรู้สึกจะ ฟังความโยมเป็นส่วนใหญ่ที่บอกว่านี่ก็ได้ บอกไปปรึกษาหลวงพ่อฝึกพวกนี้ก็ได้ ฟังให้ดีพูดไม่ใช่พูดเล่นเป็นเรื่องวินัย เดี๋ยวนี้หลวงพ่อก็สั่งให้ วัดหนึ่งโน้นเนี่ยวัด วัดโพสีบอกพ่อใช่บอกบ้านสกุลเนี่ยเมื่อวานนี้หลวงพ่อไปสั่งให้ทุบนะ อ่าทุบทุบพื้น เพราะว่าพื้นในโบสถ์เนี่ย โบสถ์ก็หลังไม่ใหญ่เท่าไหร่นักแต่ว่าไปยกพื้นขึ้นประมาณ สามสี่ เมตรนี่แหละ อุปชากับอาจารย์สวดก็สามารถสวดได้ แต่ว่าข้างล่าง เหลือเอาไว้ให้โยมนั่งล้อมรอบ ทีนี้คิดดูอะ ที่ว่าเนี่ย โยม เคยคิดบ้างไหมว่าโบสถ์มันเป็นวินัย โบสถ์หลังใดไม่สามารถบรรจุ พระสงฆ์ที่ไปทำสังฆกรรมได้ ถึงยี่สิบเอ็ดรูป ใช้ไม่ได้ ขอโทษขอดว่าไรขอดว่าไร เออเบาเบารัดแต่ก้อนนะมันจะได้ทุบขึ้นหลายหลังหลวงพ่อสร้างทุบหลายหลังไหนเนี่ย ขอโทษ หลังที่ว่าเนี่ยโยมเขา โยมก็เป็นเจ้าภาพมาจากนู้นจากกรุงเทพจากนครปฐมนี่แหละ โยมก็สั่งให้ทำแบบนี้เพราะบ้านเขาเห็นแบบนี้ ไปยกอาสน์ขึ้นหน้าพระประธานเนี่ยแคบๆใช่ไหม หลวงพ่อก็เลยบอกว่าได้ โยมจะยกก็ได้แต่ว่าโบสถ์ที่ยกมาเนี่ยมันหลังใหญ่ พระไปนั่งอาสน์ในยี่สิบเอ็ดรูปก็เพียงพอ ที่แรกก็ส่งสิรันยุ่นแล้ว หลวงพ่อไปแนะนำว่าเขาได้สั่งมาแบบนี้โยมเจ้าภาพสั่งหลวงพ่อว่าจะจบกันแต่ว่าจะมาบอกกับหลวงพ่อด้วยสนุก อยากให้หลวงพ่อขอวิสุงคามสีมามันไม่ได้ มันไม่ได้ หลวงพ่อก็ไม่กล้าเซ็นไปนะ เนี่ยเตรียมตัวตายไว้หลวงตาเนี่ย เห็นแล้วมัน เห็นแล้วมันจะได้ขอดว่าคำว่าฟังความหลวงพ่อนี่ไหมว่าล่ะ เออจะมาบอกว่ามันเปียงมันเปียงมันไม่ได้ ตามวินัยมันเป็นวินัยโยมจำไม่ได้ หลวงพ่อได้บอกหลวงตาเมื่อกี้นะมือไหนไม่ออกมา จังหันจัก ว่าต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดคนเอาไม่ออกนะไปนั่งสวดอยู่หันล่องเมือง บอกกันอยู่เมื่อกี้เนี่ย ได้ไหมยี่สิบเอ็ดคนเนี่ย แต่ว่าจะไปเอาคนอ้วนๆหรอมานั่งนะ หาซุปจ้อยๆไปนั่งก็ได้ดอก แต่ว่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยมันเบิดเนี่ยโยมจำไว้นะ ญาติโยมบ้าน สร้างแซงเนี่ยเดี๋ยวจะให้หลวงตา เรามาบอกเหตุผลให้โยมฟังแม่ออกญาติโยมชาวบ้าน สร้างแสงอาจจะบ่เสียความเล่าก็ได้เพราะว่าเล่าเป็นหลวงตา เมียปามาบวช เขาอาจจะบ่เสียเราก็ได้เนาะ พวกอกหักหลักลอยคอยงานสังขารสมนิยมท่าน อันนี้บอกโดยย่อเพราะว่าผมมีเวลาอืม หลวงพ่อพูดพูดตามเวลานะ เนี่ยสิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีจะทำพิธีแต่เนี่ยที่บอกเนี่ย เขาม้วนหลวงพ่อนั่งขึ้นทั้งธรรมะแต่ว่าหลวงพ่อบ่ขึ้น ผาเทศเรามันไปยาก มันลงยากอย่างบ่เจ็ดสิบเก้าลงธรรมะมันลงยากนะ ก็เล่นนางเมาอยู่นี่ละรอเวลาที่ว่าเนี่ยรอเวลาเนี่ย อีกอย่างหนึ่งกันหนึ่งกัตมาศเนี่ยค่ายมันหลายอยู่อย่างบ่ เดี๋ยวจะปึก ว่าจะฝากถอดค่ายออกได้หรอออกมาได้กันไหน
มันก็จะมาได้ถอดไข้ออก
ทีนี้ในการสร้าง พระพุทธรูป เนี่ยหลวงพ่อ ฟังหลวงตาเป็นรายงานอยู่เนี่ย ประธานมาสร้างพุทธรูปเนี่ยเนี่ย นางสาวปัญดารัตน์ บุรณพัฒน์พงษ์เนาะประธานเจ้าภาพ เป็นเงินห้าแสนบาทในโยมธรรมดานี่นี่ นั่นแหละเออสาธุมันจะจะปึก ผมงามมาจุดเทียนอยู่เมื่อกี้เนาะ หลวงพ่อได้ว่าป้าดเงินห้าแสนกว่าเนาะ เป็นนางสาวสัมหลวงพ่อได้ว่าขันว่าแม่นางสาวบ่มีเงินป่านนี้ หลวงพ่อเทียนกับหลวงตาอยู่ในละวันเนาะ เอาไปเสียไปถามมึงเพียงนี่หลวงตาไปถามนางฟ้าบ้านผมนี่เพียงนี่ ซุ่มแต่งตัวมางามๆนี่บ่แม่นว่ามีเงินเนี่ยมันมีบ่แดดนี่นี่ ซุ่มนี่ก็ได้ มีแต่ไปซื้อเครื่องแต่งตัว เออหลายเลยเนี่ย ที่ว่านี้ก็ น่าอนุโมทนาหลวงพ่อพูดอยู่เป็นประจำว่า ในการก่อสร้าง ถาวรวัตถุในพุทธศาสนานี่ ไม่มีอะไรที่ สูงสุดไปกว่าองค์พระประธาน เมื่อสร้างไว้แล้ว เราก็จะมีโอกาสเปิดโอกาสให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ได้มากราบมาไหว้ มากราบมาไหว้ทุกครั้งก็เป็นบุญเป็นกุศล บุญกุศลนี้ก็จะล้นเหลือไปถึงเจ้าภาพผู้ที่สร้าง แล้วคิดว่าพระพุทธรูป องค์นี้องค์ที่กำลังอยู่ได้อยู่เนี่ย สิอยู่เป็นพันปีไม่ออก แต่หลวงพ่อที่จอบเบิ้ง สิพ่อพันปีบ่ สิเหลืออยู่แต่หลวงพ่อผู้เดียวเลยอยู่ในเนี่ย นอกนั้นสิดับเบิดมักมังเบิดเลยทุกเนี่ย แล้วสมมติสิบอกดอก เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ว่าคนไม่ค่อยคิด คนไม่ค่อยคิด ถ้าเป็นองค์พระปฏิมาพุทธรูปเนี่ย ท่านกล่าวไว้ว่าหรือหลวงพ่อกล่าวไว้ว่า ในวัดนี้ไม่มีอะไรจะสูงที่สุด เท่ากับองค์พระประธาน วัดแต่ละวัดนี่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือองค์พระประธานนี่แหละพระพุทธรูป ตัวแทนของพระพุทธเจ้าเนี่ยแหละองค์นี้แหละ เนี่ยเพราะฉะนั้นหลวงพ่อคิดเล่นๆว่า ทำไมโยมถึงมีโอกาส ได้มาสร้าง พระพุทธรูป ในสายตาของคนมีเงินก็ไม่แพง ถ้าในสายตาของพวกพระทั้งหลายแหล่เนี่ยแพง เพราะว่าพระไม่ค่อยมีตังค์ ยกเว้นวัดพิชัยยาราม หลวงตาเนี่ย เมื่อกี้ก็ทำไปยุคอะไรพระต่อกฐินบ้านหนองแช่งมานะ ได้เจ็ดแสนกว่ามานะโอ้ย หลวงพ่อเลยว่ามันสมว่าหลังไหว้พระธรรมวัดสมมือบ่สนอก เขามาให้หลายๆหยอกกันเล่นอยู่นี่แหละในเรื่องกายเนี่ย เพราะฉะนั้น ที่เรามาสร้างองค์พระปฏิมารูปเปรียบรูปเหมือนแทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นหลักๆก็คือ เพื่อจะให้พวกเราพุทธบริษัทได้กราบได้ไหว้ เป็นพุทธานุสติ และนึกถึงคุณพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตกรุณาคุณ อะระหะโตบริสุทธิคุณ สัมมาสัมพุทธัสสะปัญญาคุณ เรามากราบมาไหว้ และนึกถึงคุณงามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วตั้งใจปฏิบัติตาม แล้วก็ บุญนี้ก็จะล้นเหลือไปถึงพวกเราผู้เป็นเจ้าภาพพูดมานี้ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะนางสาวปันดารัตน์คนเดียวญาติโยมที่มาร่วมทุกคนนั่นแหละ ถ้าจะพูดเลยไปเนี่ยเนี่ยเมื่อกี้นี่ ผู้ที่มา ทำพิธี เออเดี๋ยวก่อนพามเนาะ บวงสรวงเทวดา คุณกับหลวงพ่อเนี่ยเนี่ยทนายเนี่ยเนี่ยไม่ธรรมดานี่ไปแล้ว นี่งานที่สามเรามาเราจะไปอีกอยู่ บวงสรวงเทวดา อันนี้ก็สำคัญคันเฮ็ดไก่เฮ็ดให้มันดีๆคันบ่เฮ็ดก็บ่เห็นเลย ซุมนี่ พอหยอกหลวงพ่ออยู่ตัวใหญ่ ซุมนั่งฟ้าบ้านหลวงพ่อหลวงพ่อได้ยินข่าวอยู่นี่ หลวงพ่อไปสร้างวัดไม่ล่มพัดห้าง ซุมนี้ละวันนั่นล่ะหลวงพ่อไม่อยากบวงสรวงหลายพะนะ พ่อพื้นหลวงพ่อแหม่ ซึ่ง ซึ่งบวงสรวงกับเทวดามันก็บ่เกี่ยว หลวงพ่อสร้างหลวงพ่อบ่บ่บวงสรวง ลมพัดมามันเลยพังลงซะในบ้านนี่ซุมนี้เลยบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อจะมาจากพุทธบอกพื้นหลวงพ่อไหม นั่นแหละบ่บวงสรวงหลายพะนะ เออ บวงสรวงก็ได้ บ่บวงสรวงก็ได้ ถามว่าที่สร้างแล้วเรียกว่าแล้วแต่เงิน อืมอันเป็นหลักไงแต่ว่านี่เพื่อนเอามาเสริม หลวงพ่อถามหลวงตามันเนี่ย มันเรียกว่าบ้านไหนคือฟอดงามแต่หลวงตาสนอง มันก็เลยว่าอยู่บ้านนี่ละลูกหลานอยู่เรานี่ละพะนะ หลวงพ่อก็เลยว่าไงฟอดงามก็ซุ่มอยู่หนองกรุงตัวสนอง เป็นว่าไปเนาะ เพราะว่าว่าจะบอกจังสี่ซุ่มนี่นั่งฟังหลวงพ่อเว่าอยู่นั่นนะ แต่ไปวัดนี่หลวงพ่อก็จะว่าพื้นพวกนี้ ปกติหลวงพ่อเป็นนักสันนิษฐาน ขอเว่าเรียงหนึ่งย่อๆขอเว่าเรียงหนึ่งย่อๆ พอมานี่ได้ ยี่สิบนาที เพราะท่านเลยบอกพ่อแหล่อยู่ โยมขอโทษ บางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องบวงสรวง พิธีกรรมต่างๆอาจจะไม่เชื่อนะ หลวงพ่อก็ขอเล่าเรื่องหนึ่งที่คนไม่เชื่อ ถ้าคนเชื่อเนี่ยจะทำตลอด หลายปีมาแล้วเนี่ยเรื่องจริงนะแต่ว่า ขอไม่เอ่ยนามแล้วก็จะด่าหลวงพ่อเนี่ย ปรากฏว่านานมาแล้วเนี่ยมี วัดวัดหนึ่ง ทำพิธีวางศิลาฤกษ์นี่แหละไม่ใช่หล่อพระนะ วางศิลาฤกษ์ศาลาเนี่ยแหละ ปรากฏว่ามีพิธีบวงสรวงเทวดา แต่ว่าในพิธีนั้นน่ะ เครื่องสังเวยไม่ครบ พราหมณ์ก็เลยมาบอกเจ้าอาวาสว่าหลวงพ่อ เครื่องสังเวยบ่ครบว่าซั่น เพิ่นเขียนไปหลายๆนี่เนาะ หลวงพ่อก็มักง่ายคือหลวงพ่อบอกผู้นี่ล่ะผู้บอกอยู่นี่ล่ะ บ่ครบสร้างแม่มยังกูสร้างตรงเพียงสันว่าเทวดาไม่เห็นตัวตัวพนา เจียวไว้เจียวไว้สุภาพอย่าปึกมันต้องใช้อย่าปึกด้วยวันใช่เนี่ย บ่ครบก็เห็นรถเพียงว่าสันเทวดาบ่มีตัวตนตัวสันว่า หลวงพ่อเจ้าวาดให้ ภาพแกละเอียดนี่คือประเด็นนี่ล่ะ บ่อยากบ่ยอม ที่จริงเนี่ยเพิ่นบ่มีเวลาจะได้กันเนี่ยแต่มันถูกต้องอีหลีนี่ ต้องเฮ็ดตั้งหกโมงมื้อนี้หกโมงเช้ามื้อนี้อันนี้ถูกเด้นี่แต่ว่าบ่มีเวลาคือกันกับหลวงพ่อนั่นล่ะ หลวงพ่อถามว่าไม่พามาตะลนไปน่ะว่าก่อนบ่ได้เป็นคนจะเสียห้านาทีแล้วพะนะ ผมบ่ว่างหลวงพ่อคือกันเลยเนี่ย กันนี้ถูกที่สุดเลยพุ่นล่ะหกโมงคุณเจ้าจำไหมหกโมง มาตอนนี้เทวดาบ่บ่บ่ใครมาหลาย เพราะว่ามันเหม็นไม่ออก เอาเรื่องจริงเนี่ยเรื่องจริงนี่เนี่ยพวกเราเชื่อตรงบนหลวงพ่อ หลวงพ่อแปลภาษาบาลีมาแล้วมึงแต่พ่อเชื่อถามพระครูวัดมึงใช่มึงเพียงนี่ เทวดาบ่ค่อยมามนุษย์โลกเป็นอย่างมนุษย์มีกลิ่นเหม็นสกปรก มาเข้าเดียวกับไป เห็นบ่อยย่างมาสวดมนต์แล้ว ทุกขปตาจนิตุขาเนี่ยเขาเรียกว่า เชิญเทวดาเฝ้ากลับมาแล้วเฝ้ากลับมันมีความหมายมาได้โยมเนี่ยนะ แต่ว่าหลวงพ่อผู้บอกของสั้น บ่ต้องบอกเทวดากลับดอก มาทำพิธีแล้วแล้วต้องสิเมียบ่เมีย คือเอามีการไปเชิญคนมากินเลี้ยงบ่แม่นบ่กัน บ่ไม่กินแล้วเชิญกลับนะบริวารเทียนี่แม่นบ่ อ่าอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังก่อนเนาะ บาดนี้พ่อ ประกอบพิธีแล้ว ขึ้นต่อมาที่ว่าเนี่ยเครื่องสักการะบวงสรวงเทวดาพ่อพ่อนเจ้าวาดให้ภาพเนาะเราก็เห็นเลยเด้ นอนในขึ้นหนึ่งตื่นขึ้นมาเจ้าวาดหูหนวกมิดซีดีเลย ว่าไงดีหลวงตาจุดสะพอนนะ แต่ว่าเราเป็นตาเป็นหรอกเรามาบอกถามเอาความรู้หลวงพ่ออยู่นี่แต่มาที่แรกอยู่เนาะ เจ้าวาดหูหนวก มิดซีดีเลย บ่ได้ยินอย่างนี้แต่ปากมามาไปใส่กระซังโอ้ยคนเคยมักบ่มักจาหูหนวก หมออยู่ใส่ไปหาปั๊บ อ่าฟังดี บ่มีปกติ หูก็บ่ผิดผิดปกติแต่ว่าบ่ได้ยิน หมอไปตรวจแล้วก็บ่รู้จัก บาดนี้ก็เลย อยู่ต่อมานี่มี ชาวจีนเนี่ยเขาจะล่างปลาซา ล่างปลาซาเขาเรียกว่าเอาสิ้นแสไปซี่เนาะ อ่าหลุมนี้เป็นศพผู้ชายผู้หญิงเนี่ย วนลงไปเนี่ยแมนบัดถูกต้องบัดศพคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่ ถูกต้องบัดตัว บาดนี้กัน หลวงพ่อหูหนวกเนี่ยก็ไปน้ำกันในบ้าน ไปซักบังสกุลน้ำกันวันเนาะ เห็นโยมเขาทักตรงไหนเนี่ย ขุดศพขึ้นมาเนี่ยตรงทุกศพทุกหลุม เราเลยสงสัยบัน เอ๊กูหูหนวกนี่พ่ออะไรถามสิ้นแสกันนะพะนะ ก็เลยเขียนใส่บินหน่อยอาตมาหูหนวกมาเดือนกว่าแล้วไม่ทราบว่าสาเหตุมาจากอะไรวะนะ ถามสิ้นแส อืม สิ้นแสก็เลยบอกว่า นางสมบัตินึงก็เลยบอกว่าที่ผ่านมามีการบวงสรวงเทวดาไหมที่วัดมีงานไหม โยมก็ตอบแทนหลวงพ่อมันมี เพราะว่าท่าน ง่ายนิดเดียว แสดงว่างานบวงสรวงที่ผ่านมาเนี่ย เครื่องบูชาเทวดาไม่ครบ เทวดาเลยเครียด